สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้
ตำบลทาแม่ลอบ เป็นตำบลที่อยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอแม่ทา ประกอบด้วย หก หมู่บ้าน มีบ้านห้วยฮ่อมนอก หมู่ที่ สี่ เป็นหมู่บ้านเป้าหมายการดำเนินงานโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยบ้านห้วยฮ่อมนอก ได้มีการดำเนินกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตามการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการ ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการปลูกไม้ผลสองข้างทางเข้าหมู่บ้าน ได้แก่ ต้นขนุน ต้นหว้า ต้นมะขาม และต้นมะขามป้อม โดยได้ดำเนินการคิกออฟกิจกรรม หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชาตรีกิติธนดิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการลงพื้นที่เพื่อพบปะ แนะนำ ให้กำลังใจ และร่วมมอบ เก้าพัน ไม้ผลแก่ตัวแทนหมู่บ้าน ซึ่งได้ขับเคลื่อนโดยภาคีเครือข่ายการพัฒนาในระดับพื้นที่ สามารถต่อยอดการเป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืน ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง โดยวิสัยทัศน์การขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืนบ้านห้วยฮ่อมนอกคือ ห้วยฮ่อมนอกรวมใจ ถักทอสายใยปากยอ ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการยกระดับการศึกษา พัฒนาแหล่งต้นน้ำ สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ความยั่งยืนของชุมชน มีผลการดำเนินการ ดังนี้ การแก้ไขปัญหาด้านการศึกษา โดยศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านม่อนหินขาว ผ่านการจัดหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย กลุ่มเป้าหมายได้แก่ ผู้ตกเกณฑ์ด้านการศึกษาตามระบบ ที พี แมป การขับเคลื่อนงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามสร้างทางรอดของสังคมไทย สร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวระดับครัวเรือน ขยายผลสู่การเป็นคลังอาหารชุมชน บริเวณสสช.ม่อนหินขาว สร้างถนนกินได้ตามโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ได้แก่ การรักษาต้นน้ำ โดยการสร้างฝายชะลอน้ำ การคัดแยกขยะครัวเรือน และการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยการอนุรักษ์ประเพณีวิถีปากยอ ด้วยการอนุรักษ์การสวมใส่ผ้าชนเผ่า ตามโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุก และส่งเสริมการยกผลิตภัณฑ์ชุมชน เสื้อผ้าทอกี่เอว ด้วยการย้อมสีธรรมชาติ จากการที่บ้านห้วยฮ่อมนอก ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการ ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และขยายผลสู่ กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ทำให้บ้านห้วยฮ่อมนอก เป็นหมู่บ้านที่มีความยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์การพัฒนาที่ว่า ห้วยฮ่อมนอกรวมใจ ถักทอสายใยปากยอ ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล